สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พบกับชมพู่พัชชาในช่วงคุยกันวันใหม่นะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องของการพัฒนาคนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในเรื่องของการพัฒนาประเทศด้วยแต่การพัฒนาคนนั้นมันต้องควบคู่ไปในเรื่องของการศึกษาค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าทางภาครัฐเองเนี่ยนะคะมีการดำเนินการอย่างจริงจังแล้วก็เข้มข้นในการส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆถ้าเป็นในตัวเมืองค่ะเราคงจะเห็นว่าเรื่องของการศึกษาน้องๆเข้าถึงได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าไปดูตามน้องๆจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชายขอบหรือว่าพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลบางทีน้องๆตัวเล็กๆค่ะการศึกษาอาจจะเข้าไม่ถึงหรือว่าการศึกษาได้ไม่เท่าเทียมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมที่สำคัญช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ2 ปีเต็มๆค่ะทำให้เรื่องของการศึกษาการพูดการอ่านการเขียนของน้องๆอาจจะสะดุดไป2 ปีนั้นกลายเป็นสุญญากาศที่ทำให้เด็กๆบางคนเนี่ยเรียนภาษาไทยไม่ครบถ้วนค่ะไม่สามารถสื่อสารได้อย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมีหนึ่งองค์กรค่ะที่เล็งเห็นปัญหานี้และพร้อมเข้ามาให้การช่วยเหลือนั่นก็คือสภากาชาดไทยหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าสภากาชาดไทยมาเกี่ยวข้องกับโครงการในการสนับสนุนการศึกษาได้อย่างไรเช้าวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากหนึ่งท่านนะคะที่จะมาไขข้อข้องใจกับเราในวันนี้ค่ะต้อนรับคุณกฤษดาบุญราชนะคะผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยและผู้อำนวยการสำนักการบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยนะคะเช้าวันนี้มาอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ช่วยกฤษดาคะคือจริงๆต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่พูดคุยมาโอ้โหดีมากเลยแต่ก่อนอื่นหลายท่านอาจจะสงสัยเหมือนกับชมพู่
ครับ
สภากาชาดไทยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงการการศึกษาเด็กได้ยังไงคะ
ครับคำถามนี้ผมได้รับ การสอบถามจากพี่น้องประชาชนหลายคนเวลาลงไปในพื้นที่ว่าเอ๊ะสภากาชาดไทยแต่เดิมเนี่ยพอพูดถึงสภากาชาดไทยจะพูดถึงเรื่องหมอเรื่อง
ค่ะ บริจาคโลหิต
แพทย์เรื่องบริจาคโลหิตและทำไมอยู่ๆมาทำเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะการสอนภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เรียนให้คุณชมพู่ทราบว่าตามกฎหมายจัดตั้งสภากาชาดไทยซึ่งมีมาตั้งแต่129 ปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เขากำหนดหน้าที่ของสภากาชาดไทยไว้4ประการ ประการที่1ก็แน่นอนครับการแพทย์พยาบาล
ค่ะ
หน้าที่ประการที่2ของสภากาชาดไทยคือเรื่องการบริการโลหิตแห่งชาติซึ่งตอนหลังนี่เพิ่มมาเรื่องการรับบริจาคอวัยวะต่างๆด้วย
อืม
หน้าที่ประการที่3ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็รู้ก็คือการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยเมื่อมีไฟไหม้น้ำท่วมอันนี้กาชาดต้องไปดูแลและ
ค่ะ
ภารกิจประการที่4ซึ่งคนไม่ค่อยทราบกันคือเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต
อ๋อ
งานการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการสอนภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเด็กไทยหรือคนไทยไม่รู้ไม่เข้าใจภาษาไทย
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานเสียก่อนเนี่ยการไปใช้ชีวิต
อืม
การดำรงชีวิตเนี่ยก็จะมีปัญหาอุปสรรค
ค่ะ ค่ะ
นี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็น ภารกิจสำคัญ1ใน4ที่สภากาชาดไทยต้องเข้ามาช่วยเหลือดูแล
ค่ะ
เด็กนักเรียนหรือเยาวชนลูกหลานไทยเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจในการพูดอ่านเขียนภาษาไทยครับอันนี้เป็นภารกิจที่ตรงกับหน้าที่ของสภากาชาดไทยโดยตรงครับ
ค่ะ นี่คือท่านมาไขข้อข้องใจเลยเพราะว่าหลายท่านอาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องได้อย่างไรอันนี้คืออยู่ใน4นโยบายหลักๆของสภากาชาดไทยด้วย
4 ภารกิจ
4 ภารกิจหลักเลย
ไม่ใช่ภารกิจ 4ภารกิจครับ
ทีนี้ที่บอกว่า1ภารกิจนอกเหนือจากที่จะไปช่วยเหลือเรื่องของทั้งบริการการโลหิตสาธารณภัยและที่บอกว่าเรื่องของการศึกษาอันนี้สำคัญแต่โครงการที่บอกคือเป็นโครงการ พูดอ่านเขียนภาษาไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับน้องๆอันนี้โครงการเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
ก็ในช่วงต้นปี 2563 เนี่ย
ค่ะ
มีการระบาดของโรคโควิด -19 หรือโควิด -19 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในขณะนั้นเองเนี่ยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยได้เสด็จไปเป็นองค์ประธานในการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยและได้มีพระราชปรารภในที่ประชุมว่าจากการที่เสด็จออกไปทรงงานในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเมื่อโรงเรียนเขาต้องหยุดเพราะได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 เนี่ย
ค่ะ
ก็ทรงพบว่ามีเด็กนักเรียนหลายพื้นที่ทั้งเป็นนักเรียนบนพื้นที่สูงชายแดนรวมทั้งเด็กๆเยาวชนนักเรียนที่อยู่ในพื้นราบรอบๆกรุงเทพแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ทรงเล่าให้ฟังว่าบางครั้งไปเจอเด็กๆเนี่ย เขาพาปู่ย่าตายายคนแก่เนี่ยนะครับไปพบคุณหมอคุณหมอก็จ่ายยา
อืม ค่ะ
ให้กลับมาบ้านเนี่ยต้องทานยาก่อนอาหารหรือหลังอาหาร
ค่ะ
แต่พอกลับมาบ้านนี่เด็กไม่สามารถอ่านได้ว่ายาที่ได้มาเนี่ยเอ๊ะจะต้องให้ปู่ย่าตายายตนเองเนี่ย
อืม
รับประทานก่อนหรือหลังอาหาร
ค่ะ
ซึ่งทรงรับสั่งว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าเกิดภาษาไทยไม่เข้าใจเสียแล้วเนี่ยก็จะไปเรียนภาษาอื่นหรือวิชาอื่นได้อย่างไรก็ทรงปรารภเสร็จก็บอกว่าขอให้กรรมการสภากาชาดไทยเนี่ยช่วยกันคิดหรือว่าถ้าใครมีความสามารถไปหาคนไปช่วยคุณครูตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาติวนักเรียนให้พอรู้พออ่านภาษาไทยได้ในเวลานอกเวลาเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันทำ
ค่ะ
พูดง่ายเหมือนกับทรงขอแรงให้กรรมการสภากาชาดไทยเนี่ยลงไปช่วยกันลูกหลานคนไทยนี่จึงเป็นที่มาของโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของสภากาชาดไทยครับ
ก็เนื่องจากว่าพอลงพื้นที่ไปเห็นภาพจริงคือต้องบอกว่าหลายคนมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเด็กๆชายขอบแต่อย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ช่วยบอกว่าไม่ใช่แค่เด็กชายขอบแล้ว
ใช่ครับ
เด็กจังหวัดที่ใกล้กับกรุงเทพมหานครก็อ่านไม่ได้
ใช่เราไปที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใกล้ๆนี้เอง
จังหวัดนครนายกก็พบว่ามีนักเรียนชั้นป
ค่ะ
.1 ถึงป .6 หลายโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ที่ไม่ผ่านการทดสอบภาษาไทย
โอ
ซึ่ง้การทดสอบภาษาไทยเนี่ยไม่ได้ทดสอบโดยสภากาชาดไทยนะครับ
ค่ะ
เราขอให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ทั้ง 76 จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
พูดคุยกับ หัวหน้าส่วนด้านการศึกษาประจำจังหวัดเรียกว่าผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดขอข้อมูลเข้ามาว่านักเรียนชั้นป
ค่ะ
.1 ถึงป .6 เนี่ย
ค่ะ
มีใครที่สอบไม่ผ่านหรือไม่ ไม่สามารถที่จะผ่านการทดสอบการเรียนการสอนภาษาไทยของกระทรวงศึกษาได้ก็มีอยู่จำนวนมากพอสมควรจากนักเรียนทั่วประเทศเนี่ยเรามีอยู่2.9
อืม
ล้านถึงเกือบ3 ล้านป.1 ถึงป.6 นะครับ
โอ้โฮ
เราทดสอบเฉพาะแค่นี้เอง
ขนาดแค่ชั้นประถมยังตัวเลขเยอะขนาดนี้แล้วทีนี้
นะ ใช่ ใช่อันนี้หมายถึงว่าจำนวนนักเรียนทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ที่ไม่ผ่านการทดสอบภาษาไทยเนี่ย
อืม
มีอยู่จำนวนมากพอสมควรในจำนวน2.9 ล้านเนี่ยครับ
ค่ะแต่ก็ต้องน่ากังวลใจเพราะว่าจริงๆภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาประจำชาติภาษาแม่ของเราเนี่ยแหละนะคะทีนี้เรื่องของการดำเนินการล่ะคะโครงการนี้ที่บอกว่าแล้วลงลึกไปยังไงเพราะว่ามีตั้งหลายจังหวัดอะค่ะท่านผู้ช่วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ เริ่มต้นเนี่ยเนื่องจาก เหล่ากาชาดจังหวัดหรือสภากาชาดไทยเนี่ยเราไม่ได้จัดตั้งงบประมาณด้าน
ค่ะ
การสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาไทยไว้โดยตรง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยเราก็ขอให้ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดทั้ง76จังหวัดเนี่ยไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าการจังหวัดและหัวหน้าส่วนทางด้านการศึกษาขอเข้าลงไปเยี่ยมตามโรงเรียนต่างๆก่อนว่าสภาพโรงเรียนเป็นยังไงเช่นบางแห่งเนี่ยทางเข้าโรงเรียนถนนทางเข้าอาจจะไม่ดีบางแห่งนี่มีไฟฟ้าแต่ระบบอินเทอร์เน็ตหรือระบบ Wi-Fi ไม่ยังใช้ไม่ได้หรือระบบน้ำสะอาดยังไม่มีเนี่ยขอให้นายกเหล่ากาชาดเนี่ยรวบรวมปัญหาเหล่านั้นมาแล้วก็ขอให้ท่านผู้ว่าเนี่ยพูดกับหัวหน้าส่วนว่าจะไปดูแลแก้ไขปัญหาที่บอกไว้ได้ไหม
ค่ะ
ถ้าแก้ได้ในระดับจังหวัดในระดับพื้นที่ก็ขอให้ช่วยกันแก้ไขไปเลยถ้าอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญอย่างเช่นระบบน้ำสะอาดเนี่ยบางแห่งเนี่ยมีแหล่งน้ำแต่ไม่มีภาชนะรองรับเป็นแหล่งใหญ่ๆก็รายงานมาที่สภากาชาดไทยเราก็ไปหาผู้บริจาคเช่นขณะนี้เราได้รับความร่วมมือจากบริษัทปตท.เคมีคอลที่เรียกว่าปตท. GC เนี่ย
ค่ะ
บริจาคถังน้ำขนาด600ลิตรให้เราเนี่ยปีละประมาณ800ถังถึง 1,000 ถังเอาไปแจกจ่ายตามโรงเรียนเพื่อเก็บน้ำสะอาดนี่คือเรื่องเบื้องต้น
ค่ะ
ประการที่2เนี่ยเหล่ากาชาดเนี่ยเขามีการจัดกิจกรรมและก็มีรายได้สะสมไว้บ้างเล็กน้อยตามจำนวนศักยภาพของแต่ละเหล่ากาชาดก็ขอความร่วมมือนายกเหล่ากาชาดจังหวัดว่าถ้าจังหวัดไหนมีเงินงบประมาณอยู่เพียงพอเนี่ยขอให้จัดเป็นถุงยังชีพเพื่อการศึกษา
อืม
ปกติเนี่ยเราจะจัดถุงยังชีพ
ค่ะ
เวลาไฟไหม้ใช่ไหมครับน้ำท่วม
มีประสบอุทกภัย
มีอุทกภัยเป็นอาหารแต่เที่ยวนี้เราขอเป็นจัดเป็นถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเสริมปัญญาเยาวชน
อาหารค่ะ ค่ะ
ในถุงยังชีพเนี่ยก็
มีอะไรบ้างคะ
จะมีด้วยปากกาสมุดดินสอที่สำคัญเราจะมีแบบฝึกหัดการเขียน
อืม ค่ะ
การอ่านภาษาไทยหรือเขาเรียกว่าอะไรคู่มือการเรียนการสอนภาษาไทย
เป็นสื่อการเรียนการสอนทั้งหมดเลย
เป็นการสอนเพราะว่าหลายแห่งเราได้รับการร้องขอจากคุณครูอาจารย์ว่าอยากได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งบางทีงบประมาณที่จัดตั้งไว้โดยตรงจากหน่วยงานหลักไม่มีก็
ค่ะ ค่ะ
ให้นายกเหล่ากาชาดไปสนับสนุนเสริมเป็นการช่วยเสริมภารกิจของกระทรวงศึกษาอีกแรงหนึ่งโดยอาศัยภารกิจของสภากาชาดไทยเนี่ยเข้าไปช่วยเสริมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าบอกว่าอยากมีผู้ใจบุญล่ะคะช่วยสนับสนุนเรื่องของการศึกษาหรือว่าสิ่งของเหล่านี้เพราะบอกว่าโอ้โหหลายจังหวัดเลยช่องทางไหนบ้างคะท่าน
ครับ ก่อนจะถึงช่องทางเรื่องการบริจาคครับ
ค่ะ
เมื่อกี้บอก1ลงไปเยี่ยม
อืม
2แจกถุงยังชีพ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราขอให้ท่านนายกเหล่ากาชาดทั้ง76จังหวัดแต่เราไม่ได้บังคับนะครับ
ค่ะ
ในปี64 63 64เนี่ยมีท่านนายกเนี่ยอาสาสมัครจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเนี่ยอยู่ประมาณ45จังหวัด
ค่ะ
พอปี65เนี่ยเพิ่มจาก45เป็น52 45เป็น52หรือ45จังหวัดแรกเนี่ย
ค่ะ
เขาเริ่มเข้าไปดูแลเรื่องการเรียนการสอนเสริมโดยตรง
ค่ะ
โดยเขาคุยกับหัวหน้าส่วนการศึกษาแล้วก็เอาไปประชาสัมพันธ์รณรงค์หาอาสาสมัครซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคุณครูเก่าหรือเป็นข้าราชการที่เกษียณแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ลงไปสอนภาษาไทยเพิ่ม
ค่ะ
สอนกันเองภาษาบ้านๆเรียกว่าสอนกันตามมีตามเกิดแต่เน้นการให้เขาอ่านได้
อืม
พูดได้ถูกต้องอ่านได้ตัวสะกดได้นะครับก็เริ่มต้นไปขณะเดียวกันเนี่ยสภากาชาดไทยโดยคณะกรรมการเนี่ย
อ่านได้ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งคณะกรรมการด้านวิชาการเนี่ยนะครับเพื่อค้นหาคู่มือ
ค่ะ
ในการไปสอนเสริมภาษาไทยคู่มือดังกล่าวเนี่ยเรามีเป้าหมายว่า ทำขึ้นมาเนี่ยให้คนอาสาสมัครไปสอนแม้ว่าอาสาสมัครนั้นจะไม่ใช่คุณครูเนี่ยแต่พออ่านคู่มือแล้วสามารถไปสอนเสริมได้
อืม
ซึ่งขณะนี้เนี่ยคณะทำงานด้านวิชาการเนี่ยซึ่งประกอบด้วยเครือข่ายของโครงการการศึกษาที่อยู่ในโครงการของสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมูลนิธิเจ้าฟ้ามหาจักรีแล้วก็สถาบันการศึกษาอีกหลายแห่งนะครับที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ยช่วยกันทำคู่มือการสอนเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวในปี
ค่ะ
2566 เนี่ยเราจะแจกจ่ายคู่มือเนี่ยลงไปทั้ง 76 จังหวัดโดยให้ท่านนายกเหล่ากาชาดเนี่ยไปคุยกับหัวหน้าส่วนการศึกษาในจังหวัดทำงานคู่กันนะครับไม่ใช่ให้ปล่อยให้นายกไปทำคนเดียวให้ท่านนายกเนี่ยเป็นตัวเชื่อม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับไปคุยกับหัวหน้าส่วนการศึกษาแล้วก็เอาคู่มือที่ทางสภากาชาดไทยผลิตได้เนี่ยเอาไปเสนอว่าเรามีคู่มืออย่างนี้นะถ้าอาจารย์เห็นด้วยจะเอาไปสอนก็เชิญแต่ถ้าบางจังหวัดเขายืนยันว่าเขาไม่ต้องการคู่มือจากสภากาชาดไทยเขาสอนเองได้เพียงแต่ขออุปกรณ์เป็นถุงยังชีพ
อืม ค่ะ ค่ะ สื่อการสอน
เท่านั้นเอง
อา
นะครับอันนี้เราก็ทำไปนะครับซึ่งขณะนี้ก็ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ขณะนี้เริ่มไปเป็น
ค่ะ
ทางการเนี่ย
ค่ะ
52 จังหวัดแล้วแต่นี้ที่เมื่อกี้ถามถึงเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
ที่ทางสภากาชาดไทยไม่ได้ตั้งไว้ในเบื้องต้นเนี่ยก็ของบประมาณของนายกเหล่ากาชาดเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราในปี 2566 เนี่ยเราจะดำเนินการครบทั้ง 76 จังหวัดเนี่ย ทางสภากาชาดไทยก็มอบหมายให้ทางสำนักงานจัดหารายได้เนี่ยครับ รณรงค์เปิดแคมเปญขอรับบริจาค
ค่ะ ค่ะ
เป็นทั้งจะบริจาคเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอน
ค่ะ
บริจาคเป็นเงินสดได้ช่องทางการบริจาคก็มี2ช่องทางหลัก
ค่ะ
ถ้าอยู่ในพื้นที่จะบริจาคผ่านท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดโดยตรงก็ได้หรือถ้าอยู่ในส่วนกลางในกรุงเทพหรือแม้ว่าอยู่ต่างจังหวัดแต่ต้องการบริจาคเป็นเงินสดง่ายๆเนี่ยเราก็มีแอปพลิเคชันนะครับ กดแอปพลิเคชันเนี่ยบริจาคได้หรือจะโอนเข้าธนาคารโดยตรงมีข้อสังเกตนิดนะครับเวลาโอนเข้าธนาคารโดยตรงเดี๋ยวนี้มีการหลอกลวงหรืออะไรนะครับมีมิจฉาชีพนะครับถ้าท่านกดไปในหมายเลขปั๊บแล้วเนี่ยขึ้นว่าเป็นบัญชีต้องเน้นนะครับเป็นบัญชีของสภากาชาดไทยชัดเจนอันนั้นโอนได้เลย
ค่ะ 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 อาจจะมิจฉาชีพ ค่ะ อืม ค่ะแต่ถ้าเป็นบุคคลเนี่ยไม่ได้
นะครับ ไม่ได้นะครับแล้วพอโอนเสร็จหรือบริจาคเสร็จเนี่ยท่านก็ได้สิทธิ์เหมือนกับบริจาคเรื่องโครงการแพทย์โครงการอื่นๆนะครับหมายความว่าเอาใบนั่นน่ะขอใบเสร็จรับเงินไปลดภาษีเงินได้บุคคลได้2เท่า
อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกับท่านไปบริจาคที่โรงพยาบาลต่างๆเช่นเดียวกันนะครับ
โอเคโอ้โหฟังแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าที่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็สามารถบริจาคได้ตามช่องทางที่ท่านผู้ช่วยบอกไว้นะคะเช้าวันนี้ต้องบอกว่าครบถ้วนจริงๆนะคะทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆแล้วก็ช่องทางการบริจาคด้วยนะคะต้องขอบพระคุณคุณกฤษดาบุญราชค่ะผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยและผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยนะคะที่วันนี้มาบอกเล่า90กับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะการติดอาวุธความรู้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะที่จะช่วยพัฒนาบุคลากรเมื่อบุคลา